สวัสดีค่ะ พี่ศิริรัตน์นะคะเพื่อนๆ เอานะคะวันนี้นะพี่ศิริรัตน์จะพาเพื่อนๆเนาะ มาทำ ปุ๋ยหมัก นะปุ๋ยหมักแล้วนะคะ ปุ๋ยหมักพืชขมนะ ก็ อย่างที่พี่ศิริรัตน์เคย ทำให้เพื่อนๆดูเนาะก่อนหน้านี้นะก็ใช้แบบที่ มันไม่หมักนะ แต่ทีเนี้ยนะเราก็ อาจจะไม่มี น้ำเขาเรียกนะน้ำลวกผักแบบนั้นน่ะบ่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็เอามาหมักไว้เนาะจะได้เอาไว้ใช้ได้นานๆนะ เป็นปุ๋ยหมักพืชขมนะเพื่อนๆนะ อ่ะมาค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นะพี่เสียก็ เตรียม วัสดุอุปกรณ์มาเนี่ยนะคะวัสดุอุปกรณ์มา อืม นะคะก็ นี่ นะ ก็ นะมี จุลินทรีย์จาวปลวก นะคะ นะอันนี้พี่จะใช้หมักพืชขม นะคะก็มี อ่า ขี้เหล็กเนาะที่พี่ศิระเตรียมมานี่สับแล้วนะเรียบร้อยนะแล้วก็สะเดา สะเดาเนี่ยเอามาทั้งกิ่งทั้งก้านมันเลยนะเพื่อนๆนะ คือ มันใช้ได้หมดนะ เปลือกใบดอก ก้าน เม็ดมันอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดแหละนะยิ่งถ้าได้เม็ดมานี่ยิ่งดีเลยถ้าได้เม็ดกับเปลือกนะฮะเปลือกที่มาจากต้นของเขาอะนะยิ่งดีนะถ้าหมักมาหมักได้นะเพื่อนๆนะ อ่ะทีนี้พี่ก็จะใช้อันนี้ด้วยนะ <coughs> นันเฉาเว่ยนะพอดีมีไม่เยอะหรอกนะในสวนเนี่ยพี่ศิระก็ เด็ดมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาผสมกันนะคะ เอามาหมักผสมกันเลยวันนี้นะคะ อ่า นี่ถ้า <coughs> ถ้ามีสาบทรงสาบเสืออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนะ สาบเสือแล้วก็ อ่า อะไรเนาะอังกาบหนูเนาะพอดีอังกาบหนูพี่ศิระก็เพิ่งเอามาปลูกเนาะมันก็ยังไม่โต นะวันนี้ นะพี่ศิระก็ มีอยู่แค่นี้เนาะมีขี้เหล็ก นะมีสะเดามี เอ่อ นันเฉาเว่ยนะซึ่งพี่ศิระก็เคยใช้มาเนี่ย นะ ก็คือทำเป็นพืชสดเนาะปุ๋ยหมักพืชสดอะนะเป็นปุ๋ยพืชขม นะ แบบสด นะก็คือเคยใช้มาก็คือหนานเฉาเหวยกับสะเดานี่แหละเพื่อนๆนะ เอามาใส่สดๆเลยนะมันช่วยขับไล่พวกแมงหวี่นะแมงหวี่ขาว นะคะ ก็ไปช่วยในเรื่องของพวก ขับไล่แมลงเนาะแล้วก็เพลี้ยนะเพื่อนๆนะเพลี้ยเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแก่เพลี้ยไฟ นะได้หมด อ่าแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง นะเพื่อนๆนะคะ นะ อันนี้ นะสูตรเนี้ยนะฮะก็คือไปช่วยกำจัดพวกแมลงแมลงเนาะ นะพืชขมนี่ช่วยกำจัดแมลงได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะแต่ว่าวันนี้พี่ศิระก็จะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกเนาะเป็น ตัว ช่วยในการหมักช่วยในการย่อยสลาย นะให้มัน เร็วขึ้น นะคะ นะสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าทำสูตรนี้เนี่ยมันก็ช่วยกำจัดพวกเชื้อราได้ด้วยนะ นะเชื้อราก็พวกแอนแทรคโนส นะเชื้อราพวก เชื้อราพวกอะไรล่ะ ราน้ำค้าง นะ พวกนั้นแหละนะพวกเชื้อราโรคพืชต่างๆนะฮะได้ด้วยนะคะเพราะว่าจุลินทรีย์จาวปลวกมันช่วยได้อยู่แล้วเนาะ วันนี้พี่ศิระก็จะเอาสูตรนี้นะมาหมักรวมกันไปเลย นะก็คือกำจัดแมลงได้ นะ ช่วย เขาเรียกอะไรนะกำจัดพวกเชื้อราโรคพืชได้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆเตรียมมาได้นะ ก็เอาพวกพืชผักตรงเนี้ยพืชขมเนี่ยให้ได้สามกิโล นะแล้วมาหมักในถังเนี่ยประมาณสิบลิตรเนี่ยนะใช้น้ำสิบลิตร นะถ้าไม่มีจุลินทรีย์จุลินทรีย์จาวปลวกก็ใช้น้ำเฉยๆก็ได้นะเพื่อนๆแต่วันนี้ที่พี่ศิรัตน์เตรียมมาเนี่ยมันจะไม่ถึงสามกิโลนะเพื่อนๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้น นะโดยอัตราส่วนประมาณนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะประมาณสัก กิโลเดียวมั้ง นะก็จะหมักแค่ห้าลิตรก่อนนะแล้วก็ค่อยๆเติมลงไปก็ได้ไม่เป็นไร นะ ก็จะใช้เวลาก็ประมาณสิบห้าวันแหละเพื่อนๆนะ หมักก็สิบห้าวัน นะถ้าจะเอาแบบว่าเข้มข้นเลยเนาะ หมักไปนานแค่ไหนก็ได้นะ ยิ่งนานยิ่งดีนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเราจะเอาเร็วก็เนี่ยประมาณสัก เจ็ดวันสิบห้าวันเนาะถ้าจะให้ดีก็สิบห้าวันแล้วค่อยเอามาใช้นะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันจะได้ดึงเอาธาตุสารอาหารต่างๆออกมาได้เต็มที่ก่อน นะใช้เร็วไปมันก็ ยังประสิทธิภาพมันยังไม่ไม่ไม่เต็มที่อะนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะนะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกเนี่ยเทลงไป พอสับมาแล้วก็เทลงไปเลยนี่ อันนี้ขี้เหล็ก เทลงไป อัตราส่วนถ้าเพื่อนๆจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะฮะ ของพี่ศิรัตน์เนี่ยถังมันสิบห้าลิตรเนาะ อ่าสิบห้าลิตร นะวันนี้พี่จะหมักแค่ เอ่อห้าลิตร นะโดยใช้น้ำห้าลิตรเนี่ยนะคะก็คือ จุลินทรีย์จาวปลวกพี่เอามาแค่ลิตรเดียวนะเอามาลิตรเดียว กองมาเนาะลิตรเดียว ใส่ลงไป เดี๋ยวจะจดให้ก็แล้วกันเนาะ จดให้แล้วกัน ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากทำ เพราะว่าอัตราส่วนเนี่ยนะฮะจุลินทรีย์จาวปลวกนะ หนึ่งลิตรเนี่ยนะฮะมันจะหมักได้นะฮะใช้ได้ กับน้ำเนี่ยสิบลิตรหรือว่ายี่สิบลิตรเลย นะเพื่อน อัตราส่วนหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรก็ได้ จะบวก อ่าน้ำตาลนะน้ำตาลพี่เสียก็ ใช้ประมาณหนึ่งกิโล เทลงไปเลย หนึ่งกิโลนี่จริงๆเขาหมักได้ประมาณ พืชผักเนี่ยสามกิโลเลยนะเพื่อนเนี่ย ถ้าเราหมักน้อยเราก็ลดอัตราส่วนลงก็ได้นะคะ ลดอัตราส่วนลง อ่าทีนี้ก็ใช้ น้ำเปล่า น้ำเปล่าเทลงไปนี่น้ำเปล่า ห้าลิตรใส่ลงไปเลยนี่ คนให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ในร่มนะเพื่อนนะตั้งทิ้งไว้ในร่มนะ นี่ เดี๋ยวสิบห้าวันก็มาเอาไปใช้ได้เลย ก็ระหว่างที่เราหมักไว้ก็ต้องมาคนนะ นะคนเพื่อให้จุลินทรีย์มัน เอ่อ ได้ขยายตัว นะ ย่อยสลายพวกพืชผักไป นะ คอยมาคน ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะจดให้นะคะเพื่อนๆนะ พูดวกไปวนมาเพื่อนๆก็จะงง นะ เดี๋ยวจะจดให้ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปทำ ก็คนหน่อยเนาะเดี๋ยวน้ำตาลมันก็จะละลายออกมาเองนะเพื่อนๆนะคะนี่ เนี่ยนะทีนี้เราก็จะมี เอ่อ ปุ๋ยพืชขมเนาะเอาไว้ฉีดพ่น ขับไล่พวกเพลี้ยแมลงเชื้อลงเชื้อรานี่ ทำไว้ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆเนาะ ใช้ดีมากนะ พี่ศิรัตน์นี่ก็อยากได้มาตั้งนานแล้วนะฮะ อ่ะ ไป มีไว้ใช้ละ เอาไปฉีดพ่นเนี่ยเวลาเอาไปฉีดพ่นก็ใช้แค่ อัตราส่วนเนี่ยนะมันก็ใช้แค่หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะเองนะเพื่อนต่อน้ำประมาณหนึ่งลิตร เวลาใช้ก็ใช้ไม่ได้เยอะแยะหรอกเพื่อนๆนะ ปิดฝาไว้ นะคะ ปิดฝาไว้ ตั้งไว้ในร่มนะเพื่อนเลย เอาไปฉีดพ่นได้เลย ขับไล่แมลง สามวันเจ็ดวันฉีดพ่นได้เลย คือคนที่ทำ เกษตรอินทรีย์เนาะเพื่อนๆ บางทีเราก็ต้อง ทำไว้นะฮะปุ๋ยของเราอะนะเพราะว่า มันก็ <coughs> ต้องทำไว้ใช้นะเพื่อนๆนะต้องทำไว้ใช้ไม่ทำก็ไม่มีใช้หรอกอันนี้ปุ๋ยข้าวสารเสกนะ เปลี่ยนถังแล้วนะคะ มีฝาดีกว่าเพื่อนเลย <laughs> เพราะว่าปุ๋ยข้าวสารเสกนี่แบบ กลิ่นไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะ เวลาเปิดขึ้นมา นี่ เปลี่ยนแล้วนะคะ ปุ๋ย เปลือกกล้วยนะคะยังยังเอาออกไปใช้ไม่ได้เนาะ ยังไม่ครบวัน คือถ้าเราหมักไว้ให้มันแบบได้ที่ของมันแล้วค่อยเอาไปใช้ประสิทธิภาพมันจะดีกว่านะปุ๋ยอะนะคะ คือ ถ้าขยันทำมันก็มีใช้แหละเพื่อนๆถ้าไม่ขยันทำมันก็ต้องไม่มีใช้แหละเนาะ นี่คือ เกษตรอินทรีย์นะฮะไม่ขยันทำเราก็ต้องไปซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่โอเคนะ นะ ต้องขยันทำ นะเราอยากได้สูตรไหนเราก็ปรุงแต่งเอาเพื่อนๆจะเอาเข้มข้นแค่ไหนก็ปรุงแต่งเอา นะ มันไม่ไม่ง่ายเหมือนเราไปซื้อปุ๋ยเคมีหรอก นะฮะ เพราะว่าถ้าจะเป็นถ้าจะทำแบบอินทรีย์ก็ต้องขยันนะคะเพื่อนๆนะ ต้องขยันทำ ทำไมขยันก็ไม่มีใช้แหละ นะ ยังไงคะโสมงามดีแท้ นู่นผักเป็ดพี่ศรีรัตน์เห็นไหม งามไหมผักเป็ดก็กำลังงามเพื่อนๆกำลังแตกยอดออกใบเลยนะ หลังจากที่เรามาลิดๆไอ้ตัวพืช ใบแก่ๆมันนะเนาะ นี่ กำลังแตกยอดออกไป นะคะ อืม พี่ศรีรัตน์ก็ ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือเทศนะฮะนู่น ก็เดี๋ยวบางส่วนก็จะเอาไป จะเอาไป ลงกระถาง ที่เป็นแบบให้มันขึ้น ในกระถางตามปกติของเขาอะเนาะ แต่อันนี้เราก็เอามา ปลูกลักษณะเนี้ยนะเพราะที่บ้านพี่ศิรัตน์มันน้อยนะเพื่อนๆก็มาปลูกแบบให้มัน เป็นลักษณะกลับหัวขึ้นมาเนี่ย นะ ก็จะได้มีหลายๆต้นหน่อย นะ ปลูกเผื่อไว้เพื่อนๆ อันนี้ผักชี ผักอาหอมจีน โอ้ วันนี้สติสตังไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆตื่นเช้ามาแล้ว <coughs> พอทำไปหลายๆอย่างก็สติสตัง ไม่ค่อยมา <laughs> มั่วไปหมดนะ วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะเพื่อนๆเนาะอากาศเย็นๆนะ เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะมาย้ายทุเรียนนะใส่ตะกร้าให้มันใหญ่ๆให้มันใหญ่ขึ้นนะเพราะต้นมันโตแล้วนั่น นะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวรากขอด นะเดี๋ยวพี่ศิระจะมา ทำให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่า วิธีการ ย้ายลงไปปลูกในเข่งเนี่ยนะคะเพื่อที่ ไม่ให้รากเขาทรุดเนี่ย ปลูกต้นไม้ในเข่งนะ ไม่ให้รากเขาทรุด นะ ทำยังไง นะจะมาทำยังไงกันดี นะคะเพราะว่าปกติเราปลูกพืชผักในกระถางเนี่ยนะคะพอดินมันยุบลงใช่ไหมรากมันก็จะทรุดลงไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เรามาปลูกในตะกร้าหรือปลูกในเข่งเนี่ยนะคะพอ ดินมันทรุดลงเนี่ยนะคะรากมันก็อาจจะขอดได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่ศิระจะมาทำให้ดูเนาะว่า เขา ปลูกกันยังไงทำยังไง นะ นะ พี่พี่พี่ศิรัตน์เนี่ยโอ้ได้กินเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนาะ พามาชมอยู่เรื่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวมีปุ๋ยพืชขม อะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้นะเพื่อนๆเนี่ย เอามาฉีดมาพ่นไว้เนี่ย นะคะ เราใช้มาก็มันก็ดูแลรักษาต้นไม้มาได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไว้ใช้นะเพื่อนๆเอเชื้อราแอนแทรคโนสนะเพื่อนๆนะเวลามันมาจับมาเกาะแล้วนะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มัน ถ้าเอาไม่อยู่มันก็ ตาย นะเพื่อนๆ เอาไม่อยู่มันก็ตาย ต้องขยันเอามาพ่นนะทุกสามวัน นะฮะ คือถ้าเราไม่ได้ทำไว้ใช้นะมันก็ ไม่ทันนะไปเกษตรอินทรีย์นะบางทีต้องทำเตรียมไว้เพื่อนๆนะคะ มันต้องมีใช้เนาะ อืม โอ้ยดูดูดูโตให้พี่ไหมเนาะนี่เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนไข่มาใส่นะวันนี้ นะ ปุ๋ยมาราดเข้าเพื่อน นี่เดี๋ยวก็ได้กินละ กำลังงามอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะถ้าไม่มีพืชขมจะทำไงคะเนี่ย แมลงก็มากินหมดอะนะคะ แวะมาหาแต่คะน้านี่แหละเนาะเพื่อนๆมาส่องดูค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะที่เราเอา แขนงมาจิ้มจิ้มไว้เนี่ย นู่นกำลังโตเห็นไหมนี่ เนี่ยปลูกจากแขนง น้ำแล้ว อ่ะไปแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ